คุณยาย ยายบุญหลาย
หลายเอาให้
เฮ็ดหยังครับนี่ยาย
โอ้ อันนี้เป็นเขย
อ๋อ เป็นเขย
เป็นเขยหน้าเขาอยู่นี่ นี่
โอ้ ครับ เพิ่นเอาของมาส่งบ่
เอาเงินมาส่ง
เออ เอาเงินมาส่ง ครับนี่ครับ
นี่แหละ นี่แหละ
นั่นแหละครับนี่
เดี๋ยวถือกลับมาอีก กลับมาอีก
เอามาโชว์อีกแน่ครับยาย เอามาโชว์อีกแน่ ผมยังบ่ทันได้เห็นอยู่เลย ครับ
อันนี้ของดี
เราลงติ๊กต็อกคนเบิ่ง 200,000 300,000 ล่ะครับนี่
มันบ่มีของดีเลย
เออ แล้วดังแล้ว
อันนี้มาให้ไผกัน
นี่ครับ
นี่เด้
มาเจอคุณยายอยู่ครับนี่
เอาจังว่าจะไปเกี่ยวเขา
มีของดี
สมหมายเด้อ
ใส่ก่อนเลข
สร้างหนักสร้างหนา อันนี้ของดีคือเอาใส่นี่ ว่าเอาใส่มึงนั่งมันสิแม่นบ่
มันหยังของดี
โอ้ย มีแต่พระแต่เจ้า
โอ้
ไอ้ซ่าก็เลยสิเมือนำเพิ่น เกือบแม่นบ่ค่อยเมือก็จะ โอ้ ปู่เพิ่นก็ซัก
ไหน ได้หยังครับนี่ยาย
แต่พ่อแต่แม่
โอ้
ไหว
ยายเอามาหรือว่าอัน
เอามาสิไปให้ลูกหลานเป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ ครับ ดูเบิ่ง
แล้ว
โอ้ ของดี
ของดีเนี่ยของบ่ไหว
ของบ่ไหว
ไปผู้ใหญ่สมหมายอย่างเดียวเด้อ
เก็บสะสมมานานแล้วบ่ครับยายเนี่ย
หลายโพดของอยู่กุ้ม
ของกุ้มอยู่ ครับ ครับ <laughs> โชคดีทุกคนเด้อครับเด้อครับ
บ้านบ่อนะคะ
บ้านบ่อ ครับ ครับ
บุญมาฮอดมาถึง FC ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
โชคดีนะคะ
ครับ นี่ไปเบิ่งยายในติ๊กต็อกเด้อนี่ อ่ะ ยายให้พรเนี่ย
ขอให้ร่ำให้รวย เออ นอนหลับให้ได้เงินพัน นอนฝันให้ได้หมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แปนมือไปเจ้าได้แก้วมณีโสดโทษให้อย่ามาพาน ม่านให้อย่ามาบังเบียดเสนียดและจังไรให้แล่นหนีให้มีแต่โชคแต่เงินแต่คำเข้ามาเด้อลูกเอ้ย
ครับ สาธุครับ
ยินบ่
นี่ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
รับโทรศัพท์เด้อ FC เอ้ย
อ่ะ บ๊ายบาย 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 โชคดีทุกท่านนะครับ มื้ออื่นขอให้รวยๆ เด้อครับยายเด้อ
ถือหลานชายสิมาดอก
ครับ
นั่นนี่
จ้า นี่จ้า
ก็อยากเห็นหลานชาย นี่
ออกแค่เลยจ้า
โอเคครับ นี่ 2750 ครับ คันของคุณยายบุญหลายนี่แหละครับ นี่ อยากเห็นหลานชาย <laughs> คุณยายมีหลานชายที่ให้แนวทางเกี่ยวกับตัวเลขแม่นนะครับ คุณยายเคยเล่าให้ฟัง ไปเจอคุณยายที่วัดป่าอรุณธรรม ที่บ้านสังคมพัฒนา ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คุณยายมากราบหลวงพ่อชุมพรสันตสีโล แล้วก็ได้นำพญานาคที่คุณยายถือนั่นแหละ เหมือนไม้ครูของอาจารย์นอตตี้เลยนะครับ วันนี้คุณยายเอามาให้อาจารย์นอตตี้เจิมให้นะครับ เป่าให้นะครับ ลงคาถาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ซึ่งคุณยายก็บอกไว้ว่าวันที่ 15 จะมาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ก็ได้มาเจอกัน นี่ครับ วันนี้อาจารย์ที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้ก็คุณยายก็ได้ถ่ายรูปคู่แล้วครับ แล้วก็คุณยายก็ไปขอตัวเลข ขอตัวเลขครับ ที่ปู่ใหญ่ไปหมุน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  บ๊ายบายครับ คุณยาย ครับ รวยรวยรวยนะครับ นี่ครับ <laughs> นี่ดู นี่ไปแล้วนะครับ นี่ ส่งคุณยาย นี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้รอลุ้นนะครับ ถ้าคุณยายมาอีกครั้งก็คือคุณยายก็จะถูกนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube KokkokNews ด้วยนะครับ